เปล่าเปล่าเปล่าเยาะมีตาได้ไปไปมืดปนกำตาพี่น้องเงาหลังจาสภาพ กองอยู่านอยากินุ้นท่ากินอ้นะอย่าเป้านะรุ้นก่อนขอเยอะให้เ่วยจังอ่ะอ่านดูนี่นะพ่อพ่ออ่านดูพ่อตัวนี้นะพ่อตัวนี้อ่านดูชอ่นนีนะ

ลูกไปเอาพาตาจกว่ามีเธอลูกนานี่น่นี่นี่พาอยู่ใ,ใกล้ตูนี่เอ,เอาพามาให้พอเซตดูอา,าพลเุเซตเอาพางามงาม,ไ,มได้สูย่เเซตว,ว่านหาเลย่ามาเอามามีดดูันนะน่ะว่าแบบมีดปะมึงลูกป้ายน มึงคนน้อยเยอะแหงกอก<ด>ินด้วยกอกีด้วยเธอจานเวอร์อยู่คนน้อยเยอะแหงลีลาเขาก่อนลีลาก่อนจังหน่อยเยอะแหงจุดยาเยอะแล้วมนจะเบิกมันสิคุปปับรเดียหล okay. นนูก กินโชว์เสป์สกลยเฮินเอ้ยปาดก่อนเจ้าของมันเกิดปาดก่อนปาดกน่ออออออันน uh oh oh um uh uh hm ี้อ่ะอยู Sunday> ่ออบอนี่นะอมีมีเอมาอาผ้าดำแล้วอามาเฮน้องเร็วเฮาน้องอ้มาตายเถอ อาาดาแล้าดูโอ um kind of ้ยเหยาพาดำได้สู๋ใเสือม um ีนะไบไปล้างน้ำก่อนไปไปมั่งเยอะนะพูนเดย์ไล้างกว่าวาดเลยปุเียลูกเค้กมนเนี่ไปล้างลูกไปล้างเจ้าของัันเกิดหุนหวายเลย